สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พบกันแต่เช้า เจ๊แดงได้ อุ๊ย แนวทางมา ปิว ได้แนวทางมาของอาจารย์มหาโชติเนาะ รอบก่อนบ่เข้า ผิดเบิดทั้งบนทั้งล่างมั้งนะ งวดก่อนเนี่ยเข้าเทิง เข้าวิ่งบนวิ่งล่างเนาะ งวดก่อนพุ้นวิ่ง 4 บน วิ่ง 4 ล่าง เข้าเต็มๆ เลยค่ะ 64 เนาะ ทีนี้ก็มางวดนี้ เอ้า ปากกาน้ำเงินบ่มีเด้อบัดนี้ มีแต่หัวน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อคืนนี้กะ เอ้ย เมื่อย มานอนตี 3 งานนั่นแหม ไอ้บุญกฐิน มื้อนี้เป็นโมโฮม มื้อวานเป็นมื้อตั้ง ตั้งแล้วก็หมอลำซิ่งมาเนาะ ต้องเต้นตั้งแต่ 6 ทุ่มครึ่ง ไปจนถึงตี 1 ครึ่ง เอ้ย เมื่อย มานอนตี 3 มื้อคืน กระเทยตีกัน อายุ 15 16 กระเทยตีกัน นั่งไห้นั่งฮ้องอยู่ หลานก็บ่ทันตื่นค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงไปกองอำนวยการมาแล้วก็ยังเงียบอยู่ ก็เลยมาเอาสาดเอาหมอนเอาไอ้น้ำปูน้ำปลาไปเข้ากองกฐินนำเพิ่นเนาะ มื้อนี้เป็นโมโฮมก็สิแห่ แห่แล้วก็สิเข้าวัดมื้อนี้ มื้ออื่นถวายเนาะค่ะ รวม 3 มื้อ 10 11 12 หวย อ.มหาโชติเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอค่ะ งวดวันที่ 16/11/66 ค่ะ เอา เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางยูทูบนะคะ ทางเพจก็เพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆ รู้สึกจะมีเพจปลอมชื่อเดียวกันนี่นะ แต่คนละโปรไฟล์ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้วิ่ง โอ้โห บนล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านนี่คือฉายาเด้อค่ะ คือหยังก่อนล่ะ คือบ่เป็นฉายา คืออีหยัง เปรียบ เจ๊แดงก็เว้าบ่เป็น คือหยัง ท่านผู้ชมคอมเมนต์อยู่ คือเอิ้นกันซื่อๆ ว่าวิ่ง 10 ล้านนี่ ความหมายก็คือตัวเด่น แต่จริงๆ เขาเจ้าบ่ได้วิ่ง 10 ล้าน เพิ่นตั้งมาอันนั้นซื่อๆ เอา ก็ไปเบิ่งตัวเลขนำกัน สิวิ่งตัวใดเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอ 1,200 บาท แล้วก็เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจก แล้วก็ยาสายตา ยาแคลเซียมเนาะค่ะเนาะ โมทนาสาธุกับเอฟซีทางนั่นที่เพิ่น เขาเจ้าก็ถือเคล็ด บนโคตรแม่น อ.มหาโชติ วิ่ง 10 ล้าน อ๋อ บ่แม่นวิ่ง 10 ล้าน เพิ่นเปลี่ยนจากวิ่ง 10 ล้านแล้วเด้ค่ะบัดนี้ วิ่งล้านเปอร์เซ็นต์ บ่วิ่ง 10 ล้าน เฮ้ย เจ๊แดงก็ได้ วิ่ง บนวิ่ง บนวิ่ง 5 ล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่ง 5 ล้านเปอร์เซ็นต์ เอ้ย มีการครึ่งล้านอีก วิ่ง 6 กับ 9 ครึ่งล้าน โอ้ มีการครึ่งล้านอีก ครึ่งเขียนจั่งใดล่ะ บ่แม่นว่าสิเขียนเป็นทับ หรือว่าเป็นตัวหนังสืออีกซั้นนะ จริงก็สิเขียนทับ 12 ล้าน 12 เปอร์เซ็นต์ วิ่งครึ่งล้าน สั่งซื้อครีมก็ทักมาเลยค่ะ เด่นสุดนะ เด่นสุด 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 59 69 97 รอง รอง 53 64 61 กัน กัน ตัวกัน 60 62 52 นะคะ จั่งเบิ่งเทื่อเดียวก็ได้ดอกค่ะ อันนี้คือบนนะคะ บนเนาะ อันนี้คือบน ตัวบน ค่ะ โมทนาสาธุกับบุญกุศลที่เอฟซีโอนเข้ามาทางบัญชีเจ๊แดงเนาะ ตอนนี้ยอดที่เพิ่นโอนเข้ามาซอยก็ยอดประมาณ 16,000 ค่ะ ก็ได้นำไปซื้อเครื่องกฐินแล้วส่วนหนึ่ง 10,000 เนาะ ซื้อเครื่องกฐิน ซื้อตู้เย็นร่วมกับเงินชาวบ้าน เข้ากองกฐินหลายอย่าง ทีนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 5-6 พัน ก็สิได้เฮ็ดต้นเงินนำไปถวายค่ะ บนโคตรแม่น วิ่ง 5 ล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่ง 6 กับ 9 ครึ่งล้าน เด่นสุด 59 69 97 รอง 53 64 61 กันหลุด 60 62 5 รวมแล้วก็เก้าตัวเนาะค่ะ วิ่งล่าง ล่างบ่ เอา ล่างวิ่ง วิ่ง <coughs> 9 ล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่นบ่ได้ 5 ล้าน 10 ล้านแล้วเด้อบัดนี้ <coughs> วิ่ง 4 4 กับหยัง 4 กับหยัง เมื่อกี้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ กับ 5 อ๋อ ครึ่งล้าน อ๋อ ครึ่งเขียนจั่งซี้เนาะ โอ้ เขียนเลข 1 เขียนเลข 1 แล้วก็เขียนเลข 2 ครึ่งล้าน เจ้าสิงงบ่ เขียนใส่นี่เนาะ เอา จับคู่เด่นมาก เด่นมาก รอง กัน ส่วนมากสิออกตัวเด่นค่ะ ส่วนมากสิออกตัวเด่นกับตัวรอง แต่ว่าตัวกันก็เคยออกอยู่เด้ ตัวกันก็เคยออกอยู่ค่ะ 95 อ้าว ตัวเดียวกันกับข้างบนบ่ อันนั้นข้างบน 59 เนาะ อันนี้ 95 97 อ้าว ตัวเดียวกันตัวนี้ 97 แต่ว่าผิดแต่ว่าตัวนี้ล่ะ 98 98 ตัวรอง 94 90 อ้าว เล่น 9 ตัวข้างล่างนี่นะ 75 35 35 มาอยู่ล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ขึ้นบนก็ได้นะ เพราะว่าวิ่ง เพราะว่า 64 ก็ขึ้นบน เพิ่นให้ 64 ทั้งล่างทั้งบนงวดที่แล้วนะ อ้าว ตัวเดียวกันบ่ ตัวเดียวกัน 52 นะ ตัวเดียวกัน เดี๋ยวเอาให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม ที่เจ๊แดงเขียนผิด เขียนผิดก็ขอโทษขออภัยด้วย ขอเรียบเรียงแหน่จักหน่อย รู้แล้วล่ะ เห็นแล้วล่ะ แต่ยังบ่คักก็ถ้าแคปหน้าจอเอานะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆ ไปนำกันในงวดนี้ ขอบุญกุศลที่เฮาทำมาตลอดให้เห็นผลในวันที่ 16 นี้ แล้วเห็นผลต่อๆ ไปค่ะ เห็นผลในเร็ววัน เห็นผลวันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ เห็นผลชาติหน้าไม่เอานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าแคปเอาล่างค่ะ อันนี้ แต่ว่า เอาค่ะท่านผู้ชม เอาถ้าแคปเอาค่ะ แคปเอาหน้าจอนี่ เวลาถูกเลขนำเพิ่นแล้วก็จะได้ร่วมทำบุญนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เบอร์โทรเพิ่นก็อยู่นี่ อาจจะมีโค้งสุดท้ายในวันที่หวยออก โทรเอาก็ได้เนาะค่ะ ล่างแม่นขั้นเทพ วิ่ง 9 ล้านเปอร์เซ็นต์ บ่ได้ 10 ล้านคือแต่เก่าเด้ แต่ก่อน 9 10 ล้าน วิ่ง 4 กับ 5 5 ล้านพุ้นเด้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ 9 ล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่ง 4 กับ 5 ครึ่งล้าน เด่นมาก 95 97 98 ตัวรอง 94 90 75 ตัวกัน 35 54 52 ค่ะ วิ่ง 9 ข้างล่างค่ะ ข้างบน บนวิ่ง 5 ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกันค่ะ เนาะ บุญกุศลหนุนนำค้ำชู ให้ครอบครัวอยู่ดีเป็นสุข ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี มีพลานามัยสมบูรณ์ อยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้เป็นสุขอยู่ทุกเมื่อ ขอให้เงินอย่าขาดตีนขาดมือ ให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะคะ ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และให้บุตรหลาน ญาติมิตรบุตรหลานบริวาร สุผู้สุคนเนาะค่ะ กิจการงานอะไรก็ขอให้รุ่งเรือง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทั้งบุตรหลานบริวารด้วยเทอญนะคะ ค่ะ ถ้าจะแคปเอาเทื่อเดียว ค่ะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ